ค่อนข้างที่จะเหงาเลยนะ เออเออเจ๊นี่หว่า เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกม Satanic Rite ซึ่งจะเป็นเกมเกี่ยวกับผีสาวขาดครึ่งท่อนนะครับ และก็อาจจะมีการเก็บของภายในบ้านนะครับ เพื่อที่จะแก้ปมปริศนา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกัน เริ่มได้ เมื่อสักครู่นะครับ ในคำบรรยายเขาบอกว่าให้เราจะต้องเก็บทั้งหมด ห้า โน้ตนะฮะ น่าจะอยู่ภายในบ้านนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เกณฑ์ก่อนนะ ไม่มีอะไรนะครับ ชั้นสองไม่มี ชั้นสามไม่มี โอเค เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ มีแค่ไฟฉายดวงเดียวนะครับ ขวามือบนนะครับจะเป็นปุ่มวิ่งนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมือผมจะเป็นปุ่มเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะฮะ ลักษณะซาวบรรยากาศต่างๆ ดูชวนขนหัวลุกดีนะครับ แล้วก็มืดมากด้วยนะฮะ มืดมากๆเลยนะครับ มองไม่ค่อยจะเห็นทางนี่ตู้ กดได้ไหมฮะ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ขึ้นว่า hide นะครับ ซ่อน แล้วก็มี out นะครับ คือว่าให้เราออกได้ด้วยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ลักษณะมีการจูบหลบซ่อนแบบนี้ ท่าทางจะสนุกดีนะครับ ตัวเกมก็คงจะเน้นสื่อไปทางให้หาของนะครับ ให้สำรวจไปทั่วเลยนะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อข้างนอกกันนะครับ มาไปประตูไหนดีฮะ ซ้ายหรือขวาดีฮะ อ่ะเออเออเสียงอะไรวะ เฮ้ยหลบเข้าก่อน เฮ้ย เงียบๆแล้วเพื่อนๆเฮ้ยหลบมันไปก่อนนะ หลบมันไปก่อนนะ หัวมันใช้ศอกเดินแทนขานะครับ มันไปแล้วเพื่อนๆไปแล้วฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยจังหวะนี้แหละไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าวกมานะเว้ย เมื่อสักครู่มันคานไปทางนั้นฮะ มันก็คงจะอยู่แถวนั้นนะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะ เฮ้ยสวัสดีแมรี่ ว่างเปล่าไม่มีอะไร วิห้องนี้มีไหม ไอ้ ประตูบ้ามาปิดใส่หน้ากันได้ไง เอาออกมาที่เดิมอีกโอ้ลองขึ้นไปข้างบนฮะ อ่าน่าจะเป็นชั้นสองนะฮะตรงนี้ ไปฮะไปดูชั้นสองกันนะเพื่อนๆเฮ้ย เสียงมันมาอีกแล้วมันมาจากทางไหนวะข้างล่างข้างบนวะเฮ้ย ข้างล่างข้างบนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้านี่มึงมาตอนไหนวะ เมื่อสักครู่นะครับมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะ โอ้ยผมก็ไม่แน่ใจข้างบนข้างล่างโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะ ขึ้นชั้นสองไปเหมือนเดิมฮะ จะดูว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยป่ะฮะเฮ้ยเชอะ คือถ้ามันมานะมันจะส่งเสียงเหมือนคนหายใจไม่ค่อยจะออกฮะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปกันต่อครับ ก็พยายามสังเกตทั่วๆนะครับมองไปรอบๆนะเผื่อจะมี อะไรแปลกๆนะฮะแต่เท่าที่ผมเดินมายังไม่เจอไอเทมหรืออะไรเลยนะฮะ คิดว่าเป็นบ้านที่หลังไม่ค่อยจะใหญ่นะฮะแต่ว่าห้องมีเยอะนะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับเอ้ยเสียงเหมือนใครเปิดประตูวะ เหมือนจะมาจากข้างบนนะ เฮ้ยมีใครอยู่เปล่า เงียบไม่มีเสียงตอบรับ ไปกันต่อนะครับ ลองลื้อชั้นหนึ่งดูเหมือนเดิมนะ ชิจะ มีใครอยู่ไหมเอ้ยโอ้โหห้องแห่งความลับนะฮะ เหมือนเขาจะบูชายันอะไรสักอย่างนะในห้องนี้นะ เราน่าจะไปหาของมาทำอะไรสักอย่างในห้องนี้นะครับ กลับมาห้องเดิมครับเดี๋ยวผมจะลอง ลงไปข้างล่างดูนะครับอ่าตรงนี้ยังไม่เคยลงไปนะเผื่อจะมีอะไรให้ค้นหานะ เฮ้ย เฮ้ย อะอะไรวะเฮ้ยเจ๊เจ๊ เงียบๆนะครับเพื่อนๆ ผมจะไปต่อข้างหน้าปะครับ เฮ้ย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 ตามแล้วอ่ะจะตามมาว่ะ ตายอ่ะ ไอ้มึงไปไกล สุดท้ายผมก็ตายจนได้นะครับ ภารกิจไม่สำเร็จเช่นเดิมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้เพื่อนๆสามารถหาโหลดได้ที่ Play Store นะฮะถ้าชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวสวัสดีครับ